สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Overbooked กันนะครับผม Overbooked หรือในชื่อภาษาไทยว่า Overbooked นั่งอยู่ฟินๆ อ้าวบินเฉย ลิขสิทธิ์แปลไทยจาก Mean Book Games แล้วก็ Board Game Academy นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นกันเลยครับ อุปกรณ์นะครับผมก็มีกล่องนะครับฟึบมาครับ คู่มือการเล่นภาษาไทยครับผม คู่มือการเล่นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวของ Player Board นะครับผมน่าจะมี 2 ด้านนะครับ ด้านนี้เป็นผู้เล่น 2-3 คนนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะเป็นผู้เล่นทั้งหมด4คนนะครับผมบอร์ดก็จะเล็กลงมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าผู้เล่นมันเยอะขึ้นนะครับ ช่องก็เลยเล็กลงนะครับ ก็มี4สีครับ แดงเขียวเหลืองฟ้าครับผม แล้วก็มีการ์ดนะครับผมอันนี้ก็เรียกการ์ดผู้โดยสารนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีสันนะครับผม มีโทเค็นนะครับเขาเรียกว่าบัตรกำนัลนะครับ โทเค็นคะแนนผู้เล่นนะครับผมแล้วก็ ตัวของผู้โดยสารทั้ง5ประเภทนะครับผม5สีนะครับผม จุดที่เด่นอีกอย่างนะครับผมเกมนี้นะครับ ตัวคะแนนนะครับผมอยู่ในด้านหลังกล่องครับนี่ครับสวยงามเห็นไหมครับ ฟึบ นี่ครับ ก็เราแท็กคะแนนมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมตอนคิดคะแนนนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดของเกมนี้นะครับผมการ์ดก็จะมี2แบบมีผู้โดยสารกับการ์ดที่เรียกว่าการ์ดเหตุการณ์นะครับผมนี่แล้วก็พิเศษมี promo ด้วยนะครับผมถ้าซื้อภาษาไทยมานะครับเป็นการ์ดสงกรานต์กับ social distancing นะครับผมหรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเองนะครับผม อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับผม โอเคครับก็เกม set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างภาพสำหรับการเล่น1คนนะครับผมถ้าเล่น2คนก็จะมีบอร์ดเพื่อนนะครับ3คนก็มีบอร์ดเพื่อนแต่ว่าจะใช้ด้านนี้ถ้าเล่น4คนก็จะใช้ด้านหลังนะครับบอร์ดนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับผม คราวนี้วิธีการเล่นนะครับผมก็จะมีการ set up ตัวนี้ครับเขาเรียกบัตรกำนัลนะฮะคนละ6เม็ดนะครับผมผู้เล่นก็มีคนละ6เม็ดนะครับถ้าเล่น2คนนะครับ คิวสีทั้ง5สีนี้จะเอาออกสีละ10เม็ดครับผมแต่ถ้าเล่น4คนเนี่ยไอ้3คนถึง4คนเนี่ยไม่ต้องหยิบออกนะครับ แล้วก็เปิดการ์ดตรงนี้มา4ใบนะครับผมก็พร้อมเล่นแล้วนะครับผมสมมุติว่าเราวางไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะ มี3คนอย่างนี้นะครับ แต่ละ turn ที่เราทำได้นะผมคือหยิบการ์ดมา1ใบครับผมโดยนะครับผมถ้าหยิบการ์ดใบขวาสุดเราจะไม่ต้องจ่ายอะไรเลยครับหยิบฟรีครับแต่ถ้าหยิบใบถัดมาครับผมเราต้องจ่ายตัวเนี้ยไปค่าผ่านทางครับ หยิบใบนี้ก็จ่ายตรงนี้1เม็ดถ้าหยิบใบนี้ก็จ่าย2เม็ดถ้าหยิบใบนี้ก็จ่าย3เม็ด นะครับผม จ่ายวางไว้บนการ์ดนะครับผมเป็นค่าผ่านทางนั่นเองนะครับผมเหมือนประมาณว่าเราอะไม่อยากจะหยิบลูกค้าคนที่เขาอยากขึ้นเครื่องบินก่อนเราก็เลยเอาบัตรกำนัลนะครับไปให้เขาก่อนแบบประมาณว่ากลัวเขาโกรธอะไรเงี้ยครับแล้วก็หยิบมาปุ๊บสมมติหยิบใบนี้มาใช่ไหมครับ ก็จะมีระบุว่าต้องใช้เม็ดสีเขียว2เม็ดเม็ดสีแดง1เม็ดเราอะครับก็จะหยิบเม็ดสีเขียว2เม็ด แล้วก็เม็ดสีแดงเม็ดหนึ่งครับ เอามาครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราเล่นตรงนี้ครับบนบอร์ดเราเลยนะครับผมว่าเราจะวางไว้ตรงไหนโดยที่มีเงื่อนไขตามนี้ครับ ถ้าทำวางเงื่อนไขตามนี้ได้ก็คือจบนะครับผม เกมมีแค่นี้ครับผมแต่ในกรณีพิเศษสมมติเราวางจนเต็มแล้ว นะมันจะมีเงื่อนไขว่า ถ้าเราอะครับต้องวางเช่นสมมติต้องเป็นอย่างนี้เนาะรูปเป็นอย่างนี้แล้วผมต้องวางอีก แล้วมันต้องทับอันเดิมหรืออะไรแบบนี้ครับเราจะเรียกว่า overbook ครับผมเราจะย้ายอันที่มันตัวทับอะครับไปไว้ตรงนี้ครับผม นะเขาเรียก overbook นั่นเองนะครับผม เกมก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะทั้งมีสีใดสีหนึ่งหมดเกมก็จะจบนะเราก็จะนับคะแนนกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนับคะแนนกันนะครับโอเคครับมาดูในส่วนของการนับคะแนนกันนะครับ การนับคะแนนนะครับผมก็จะแบ่งเป็นประมาณ5หมวดใหญ่ๆนะครับผมหมวดที่1ครับคือตรงนี้ครับคู่รัก คู่รักคือการที่มีเม็ดสีแดงนะครับอยู่ติดกันอย่างนี้ครับ จะได้5คะแนนครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามีมาเพิ่มอย่างนี้นะครับ รักสามเศร้า นะครับ ไม่ได้คะแนนเลยครับเป็น0เลยครับ อันนี้คือคู่รักครับผม2ครับ เด็กครับผมเด็กเมื่อมีคนอยู่ล้อมรอบคือมีผู้ใหญ่ดูแลเด็กครับสีอะไรก็ได้นะฮะไม่สนใจสีนะครับ เด็กจะมีค่า3คะแนนครับผม แต่เด็กเนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือเขาสามารถที่จะวางแบบนี้ก็ได้นะนี่ครับ นี่ก็คือมีผู้ใหญ่ดูแลครบเหมือนกันนะครับผมหรืออย่างนี้ก็ได้ครับ ดังนั้นการวางแผนเด็กครับเหมือนเล่นหมากล้อมนะครับวางแผนให้ดีก็จะช่วยในการได้คะแนนเยอะนะครับผม ต่อไปครับคือตัวนี้ครับตัวนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่นะครับผมกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่เนี่ยนะครับ เขาจะดูว่าเรามีกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ กี่เม็ดสมมุติว่าในตอนเล่นนะครับผมมีกลุ่มใหญ่สุด8เม็ด นะครับผมจะได้8คะแนนครับ ก็คือ8เม็ด8คะแนนนั่นเองแต่ถ้าในทุกๆคนดูรวมกันผมเป็นคนที่มากที่สุดผมจะได้คะแนนคูณ2ครับ ถ้าอันนี้มีค่า16คะแนนเลยครับ ก็จะไล่สีไปฮะเขียวฟ้าเหลืองครับผมก็จะมีค่าตามนี้นะครับผม คราวนี้ถ้านะครับ มาดูคะแนนบวกอีกสุดท้ายอันหนึ่งคืออันนี้ครับนี่ฮะบัตรกำนัลครับผมบัตรกำนัลเนี่ยที่เรามีเหลือตอนจบเกมไม่ว่าจะได้จากตัวเองตอนเริ่มแล้วก็ไปเอาของเพื่อนมาก็ตาม จะมีค่าครึ่งคะแนนต่อ1บัตรกำนัลหรือจริงๆก็คือ2อัน1แต้มนั่นเองนะครับผม แล้วมาดูคะแนนติดลบกันครับคะแนนติดลบมีทั้งหมด3กรณีครับผมกรณีที่1ครับ overbook จะเห็นไหมครับลบ2แต้มนะครับผมทั้งนั้นเรามี overbook กี่ตัวลบ2แต้ม และดูทุกคนครับใครมี overbook มากสุดลบอีก2แต้ม จากนั้นให้ดูเก้าอี้ที่นั่งครับ ถ้าที่นั่งเหลือเนาะสายการบินนี้ไม่คุ้มค่าในการเดินทางครับลบ1แต้มต่อที่นั่งที่เหลือ1ที่ครับผมใครคะแนนมากสุดเป็นผู้ชนะนะครับผม เกมก็ประมาณนี้นะครับผมในสำหรับกฎทั่วไปนะครับ แต่เรามาดูกฎพิเศษกันนิดนึงนะครับผมมันจะมีการ์ดแบบนี้นะครับนี่ฮะ การ์ดแบบนี้การ์ดที่เรายังไม่ได้พูดกันเนาะครับการ์ดแบบนี้เนี่ยมันคือการ์ดที่บอกว่าเราต้องนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางหมายความว่าไงหมายความว่านี่คือแถวกลางครับ อันนี้ก็คือแถวกลางครับ แถวกลางคือไม่ใช่ชิดริมนั่นเองนะครับให้เอาสีเขียวไปวางแถวกลางหรือ เอาสีเหลืองไปวาง ที่กระจก นะครับผมการจะมีการ์ดตรงนี้อยู่3แบบครับผมมีแถวกลางชิดริมแล้วก็ทางเดินนะครับผมเดี๋ยวขอหยิบให้ดูนิดนึงฮะนี่เป็นรูปนี้ฮะ อันนี้แปลว่าเราต้องเอาเม็ดสีขาวเด็กไปวางข้างทางเดินคือแถบนี้ นะครับผมนะก็จะเป็นการวางแผนนิดนึงว่าจะต้องหยิบการ์ดไปไหนดีถึงจะมี benefit สูงสุดนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมของการเล่นนะครับผมเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกฎ Advanced กันนะครับผมนะกฎขั้นสูงนะครับผมแล้วก็การคิดคะแนนแบบขั้นสูงกันนะครับ โอเคครับเรามาดูกฎขั้นสูงกันนะครับผมกฎขั้นสูงเป็นกฎที่เขาแนะนำเมื่อเราเล่นเกมปกติไปสักหลายๆรอบแล้วนะครับผมก็เงื่อนไขพิเศษคือการสกอร์แต้ม จะเปลี่ยนไปนะครับผมอย่างที่หนึ่งที่เปลี่ยนไปคือ การวางครับเด็กอย่างนี้ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นอุปสรรคและจะต้องวางแบบนี้แล้วในการปิดกั้น นับรวมด้วยนะครับผม ช่องทางเดินยังมีกฎตรงนี้อยู่นะยังหยิบไปแล้วยังวางทะลุไม่ได้นะครับยังต้องวางในกรอบแต่ว่าถ้าเหตุการณ์แบบนี้ได้แล้วหรือว่าอย่างนี้ก็คือนับเป็น Unity เดียวกันนะครับผมเกมก็จะมีความซับซ้อนขึ้นมานะครับเพราะว่าเราต้องคิดเส้นทางนี้ด้วยนะครับผมอันนี้อันที่1นะครับ2ครับเด็กครับผมเด็กเนี่ยถ้ามีผู้ใหญ่ดูแลครับจะได้5คะแนนแทน และดูว่ามีใครดูแลเด็กมากที่สุดจะได้อีก5คะแนนนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนคู่รักนะครับผมจะมีค่า5คะแนนอยู่แล้วนะครับแต่นะครับผม ถ้ามีผู้เล่นคนไหนวางคู่รักในแนวนอนครับ คู่รักในแนวนอนหมายถึงว่านั่งข้างกันแบบนี้ ไม่ได้นั่งหน้าหลังเนาะนะครับผม จะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่มอีก5คะแนนนะครับผมต้องมากที่สุดด้วยนะเทียบกับทุกคนใครมากสุดได้อีก5คะแนนนะครับ อันนี้ก็คือกฎหมายของคู่รักกับเด็กนะครับผมส่วนมาดูตัวของ คนทั่วไปนะครับกลุ่มเพื่อนนะครับผม3กลุ่มสีนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนคะแนนใหม่เป็นนะครับ มี 3-4 เม็ด นะครับอยู่ติดกัน จะมีค่า5คะแนนครับ จะไม่ใช่4คะแนนแล้วจะเป็นค่า5คะแนนเลยนะครับผมต่อไป 5-6 เม็ด10คะแนนครับ และ 7-8 เม็ดครับผม15คะแนนสุดท้ายครับ9เม็ดขึ้นไปครับผม จะมีค่า20คะแนนครับผมก็เหมือนกับเล่นคูณ2นั่นแหละนะครับผมพอ8 9 2 18คะแนนก็คือเหมือนกับได้คูณ2แต่ว่าทุกคนได้หมดนะครับผม แต่ถ้าเราครับเป็นคะแนน เป็นกลุ่มเพื่อนที่มีกลุ่มมากที่สุดครับก็คือมีอย่างเงี้ยมากที่สุดเราจะได้คะแนนพิเศษอีก2คะแนน นะครับผม คำว่ากลุ่มแปลว่าอะไรกลุ่มก็คือมี3เม็ดนะครับอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกคู่เนาะอันนี้ก็กลายเป็นกลุ่มแล้วนะครับผม ถ้ามากสุดจะได้2คะแนนพิเศษแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันดับรองลงมาจะได้1คะแนนพิเศษครับผม นี่ก็คือกฎของการคิดคะแนนแบบใหม่นะครับ ก็เพิ่มความซับซ้อนแล้วก็ปวดหัวขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับผม ส่วนถัดไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์บนการ์ดครับ จะเห็นว่าการ์ดแบบนี้มีสัญลักษณ์พิเศษใช่ไหมครับในกฎปกติเราจะไม่สนใจมันครับ แต่กฎพิเศษเราจะใช้มันนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์บนการ์ดมีทั้งหมด4แบบ แบบที่1ครับ นี่ครับ หยิบใกล้ตัวก่อนเลย นี่ฮะ สัญลักษณ์นี้คือ เราสามารถเลือกที่จะไม่วาง ผู้โดยสารตัวนี้ครับ ได้1เม็ด คือได้มาปุ๊บไม่อยากวางสีแดงก็ไม่ต้องวางนะครับ เป็นเอฟเฟกต์พิเศษขึ้นมาครับ สัญลักษณ์นี้บอกว่า เราจะสามารถวางข้ามช่องทางเดินได้ คือกฎที่บอกว่าต้องติดช่องทางเดินวางไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างเงี้ยได้มาแบบนี้ปุ๊บ เราบอกว่าอันเนี้ย วางแบบนี้ได้เลย อย่างนี้ได้เลย ทะลุช่องทางเดินได้เลยนะครับผมก็ทำให้เกมมันลื่นไหลขึ้นนะครับ โหดร้ายขึ้น แล้วก็ combo โหดขึ้นนะครับ แบบที่3ครับผม นี่ฮะ อันเนี้ยมันกฎพิเศษคือเราสามารถเอาตัวเนี้ยครับไปวางทับได้ โดยไม่ต้องเสีย overbook ครับ คือเรามีตัวอยู่แล้ว เราก็วางทับ ตัวที่ทับจะกลับ supply นะครับผม กฎสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่ง เจอแล้ว นะครับ นี่ครับ เป็นรูปดาวครับ กฎนี้จะมีค่าตอนจบเกม ใบนี้จะได้1แต้ม ก็คือเราเล่นการ์ดใบนี้จะเก็บคะแนนได้1คะแนนนั่นเอง นะครับผม นี่ก็คือกฎพิเศษทั้ง4ข้อ นะครับผม แล้วก็มีการ์ดพิเศษอีกใบหนึ่งนะครับ เพราะที่ ถ้าเล่นปกติเขาจะไม่ค่อยแนะนำนะครับผม คือการ์ดผู้โดยสารกลุ่มใหญ่นะครับผม นี่ครับ การ์ดนี้จะเห็นเป็นรูปขอบเห็นไหมฮะ ขอบแปลว่า big scale นะครับผม ก็จะเห็นว่าการ์ดนี้มันใช้พื้นที่เยอะนะฮะ5คูณ2เลยครับ เมื่อได้ผู้โดยสารกลุ่มใหญ่มาปุ๊บ ข้อของเราคือเราต้องเล่นใบนี้ให้ได้ด้วยนะ มันก็ยากขึ้นนะครับ overbook โอกาส overbook บ่อยมาก เพราะมันพื้นที่กินพื้นที่กว้างครับ แต่ว่ามือใหม่เขาบอกไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องลำบาก นะครับผม นี่ก็คือทั้งหมดของ Overbook นั่งอยู่ฟินๆ อ้าวบินเฉยนะครับผม แต่ครับวันนี้เราจะมาเล่น solo mode กันให้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่น solo mode กันเลยครับ solo mode นะครับผมก็จะมี ด่านอยู่3ด่านให้เราเล่นนะครับผม แล้วก็ระดับความยาก3ระดับ ระดับความยากแบบง่ายสุดเราจะมีเริ่มต้น6เม็ด แบบกำนันนะครับปานกลาง4เม็ดแล้วก็ยากเหลือ2เม็ดครับ ความยากนี้จะเอามาทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็วิธีการเล่นจะคล้ายๆเล่นผู้เล่น2คนนะครับ ใช้บอร์ดผู้เล่น2คน ทุกอย่างตรงนี้ก็คือออก10เม็ดเหมือนเดิมนะครับ เกมจะจบเมื่อไหร่ เกมจะจบเมื่อทำเงื่อนไขได้ตามที่เป้าหมายกำหนดภารกิจกำหนดนั่นเองนะครับผม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีทั้งหมด2สิ่งหลักๆครับ สิ่งที่1คือเราหยิบการ์ดไปไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องวางตัวเนี้ย นะครับผม อันนี้คือกฎหลักๆนะครับผม สิ่งที่2ก็คือการได้โบนัสครับ เมื่อเราทำผู้โดยสารเต็ม เราจะได้2เม็ด บัตรกำนัลเพิ่ม เช่นเดียวกัน ถ้าเราโดน overbook เราจะเสีย1เม็ดครับ นั้นก็วางแผนให้ดีนะครับผม อันนี้คือกฎที่2นะครับผม สุดท้ายครับ กฎของการได้ใช้ overbook ครับ เราสามารถที่จะ re ตรงนี้ทิ้งได้โดยการทิ้ง1 overbook ออกไป แล้วก็ re 4ใบนี้เปิดใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้เราครับ เหมือนเล่น solitaire mode คือหาการ์ดที่เหมาะสมได้ ถ้าเล่น ง่ายสุดมันก็เหมือนแบบมีตัวของการให้โละเยอะขึ้นนะครับคิดน้อยลงหรือคิดง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งทำให้เกมมันมีโฟลที่ดีขึ้นนะครับนี่ก็คือการเล่นแบบคนเดียวนะครับไม่ได้คิดคะแนนแต่คิดว่าภารกิจจะต้องผ่านให้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นภารกิจ1ภารกิจกันนะครับว่าผมจะผ่านได้หรือไม่เดี๋ยวไปชมกันครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านแรกกันนะครับผมด่านเพื่อนกันตลอดไปนะครับผมเงื่อนไขการชนะครับผมมีสมาชิกอย่างน้อย6คนในกลุ่มเพื่อนแต่ละสีนะครับซึ่ง3สีก็คืออย่างละ6คนนะครับผม2ครับมีคู่รักอย่างน้อย3คู่หรือมีเด็กที่มีผู้ใหญ่ดูแล3คนนะครับผม ถ้าทำได้ชนะเลยนะครับผมถ้าทำไม่ได้ก็แพ้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะครับ ติดตามชมกันเลยนะครับโอเคครับเรามาลุย solo mode กันครับผมผมมาเล่นแบบยากสุดนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยครับจริงๆมันใช้ได้นะตัวพวก skill พวกนี้ครับแต่ว่าผมจะพยายามไม่ใช้มันแล้วกันนะครับเพื่อให้เกมมันมีความดูเดือดเลือดพล่านนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็โจทย์ของเราคือ คู่รัก3คู่หรือเด็ก3คนที่ดูแลแล้วก็กลุ่มเพื่อน6คนขึ้นไป3สีนะครับมา เอาสีนี้ก่อนเลยครับเปิดตัวด้วย สีฟ้าครับ นี่ครับเรียบร้อย1เคสครับ ส่งไปดีนะเนี่ยเอามาเอ้าโหมาเต็มเลยแต่ตอนนี้มันมาดีแต่ว่าตอนนี้ไม่ดีแล้วเพราะว่ามันให้มาเยอะไปครับพอเยอะไปปุ๊บเราไม่มีอะไรลงแล้วเราไม่รู้ว่าจะลงอะไรนี่อันนี้พวกนี้เป็นตัวเสริมที่ เลือกตำแหน่งลงครับ นี่ผมขอลงเหลืองก่อนเหลืองเหลือง แดงก่อน นะครับ โหมางี้ครบเลย ยากแล้ว อ่ะอันนี้เอานี้ก่อนแล้วกันนี่ฮะ เหลืองนั่งตรงกลางครับแล้วก็ฟ้าริมทางเดินครับ โอเค นะครับผม อ่ะเขียวมาแล้วมาเราเล่นสีเขียวดีกว่า ฟึบฟึบ ฟึบนี่ติดอย่างนี้ดีกว่านะครับ โอเคครับ อ่ะอันนี้ลงได้ง่ายๆเลยนะครับเห็นปุ๊บลงปั๊บ ฟ้า ฟ้า แดง ขาวขาวครับผม ตรงนี้เคลียร์ง่ายๆครับ ฟ้า5เม็ดแล้วครับ ปึ๊บ อันนี้ลงได้ไหมขอดูนิดนึง โอ้พอดีสุดยอดโคตรสวยงาม นะครับเหลือง เหลือง แดง ฟ้าอ้าวติดนี่เอ้ยไม่ใช่ นี่เหลืองเหลืองแดงใช่ไหมฟ้าแล้วก็เขียวครับ สวยงามสุดๆนะครับผม อันนี้เขาเรียกเอเลแกนต์นะครับผมความสวยงามมากครับ เราจะไปอันไหนดีตอนนี้เรามองว่า เราควรจะเล่น ฟ้าไหมอันนี้ก่อนนี่ครับจะได้ครบครับ เหลืองติดกระจกนะครับนี่ลูกกระจกใช่ไหมครับแล้วก็เขียวครับ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับผมนี่ โอ้โหนี้มาดีฮะ อ่ะ อันนี้มาเลยครับ ปึ๊บ ของมุมนี้ฮะ เขียว เหลืองเหลืองนะครับผม แล้วก็ ขาวครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ชนะแล้วนะครับ แต่ยังเหลือไอ้วัตถุดิบที่จำเป็นอีกเยอะอยู่ นี่อันนี้มันสามารถเล่นตรงเกินระยะได้นะ แต่ว่า ผมคิดว่าผมจะฝืนไม่เล่นเกินระยะดูครับ โอเคครับ อันนี้ครับ ตีลังกากับ เขียว ฟ้า แดง เหลือง เหลืองครับ ตอนนี้เขียว5แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาเขียวหน้าต่าง โอ้ยไม่มีเขียวริมฮะ ยังต้องเจ็บแน่เลย โอ้ พอดีเลย น้ำตาจะไหล ไม่คิดว่ามันจะมีมาแบบพอดีขนาดนี้นะครับ อันนี้ฟุกครับ เขียว เขียว แดง นะครับ เหลือง เหลืองด้วย โอ้โห โคตรเท่นะครับผม มุมนี้เท่สุดๆนะครับ ขาดอีก2รูเท่านั้น ทำเต็มได้เลยไหม นะครับ อ่ะ หยิบอันนี้ก่อน ทำเต็มเกือบได้ครับ สีแดงไต่ขอบตรงนี้ครับ แล้วก็สีขาวอยู่ตรงกลาง อันนี้แล้วกัน นะครับ นี่ครับ เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น มีลุ้นนะเนี่ย นะครับ ขายเม็ดเดียวตรงนี้ ซึ่งถ้าเอาไต่ขอบอะไรก็ได้มานี่คือ perfect เลย อ้าว สวยงามอีกแล้วนะครับผม หยิบอันนี้ครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ครับ สุดยอด elegant ครับผมตอนนี้ แต่ว่าก็ไม่แน่นะ สถานการณ์อาจจะ ไล่เริ่มจะแย่แล้วเหมือนกันนะครับ โอเค ผมเอานี้ก่อน เราต้องเคลียร์สถานการณ์อันตรายก่อนครับ เอาให้เต็มห้องช่องก่อน อันนี้ถ้าเต็มช่องจะจบครับ แล้วก็สีฟ้าเป็นตรงกลางฮะ นี่ฮะ โอเคครับ ฮึบ โอ้โห ไม่ work เลยสักอันนะครับ ตอนนี้ขาด2รูได้โบนัสแล้วเนี่ย อ่ะ ยอมทิ้งอันนึงฮะ โละครับ ขอให้ได้ไอ้พวก ได้มาอันนึง ก็ยังดีครับ โอ้ เป็นอันที่ดีด้วยนะครับ อยากได้พอดีด้วย อ่ะ ใช้นี้เลยครับ สีฟ้าริมทางครับผม ปึ๊บ แล้วก็สีฟ้าริมทางอีกทีหนึ่งครับ ปึ๊บ นี่ครบเลยได้4เม็ดกลับมาครับ แล้วก็ชนะพอดีเลยครับผม เพราะว่านะครับ นี่ฮะ เงื่อนไขครบคือสีฟ้าเป็นกลุ่มใหญ่6เม็ด 6เม็ด สีเหลือง6เม็ด แล้วก็แดง2 2นะครับผม แดงไม่ครบ โทษที ต้องเด็ก เด็ก1ดูแล1 เด็กดูแล2 เด็กดูแล3 จริงเด็กดูแล4คนเลยด้วยซ้ำนะครับผม ก็ อันนี้คือ solo mode นะครับผม ชนะไปเรียบร้อยแล้วครับ ถือว่า ดวงดีพอสมควรนะครับผม จังหวะดีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับกับการเล่น solo mode นะครับผม ใช้เวลาสั้นๆฮะ5นาที10นาทีเป็นการคิด puzzle ถ้าใครเด็กๆยังเล่นไม่คล่องก็ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดจะมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยก็อาจจะมีเอฟเฟกต์ที่แบบเราได้คิดมากขึ้นใช้ skill อะไรที่ผมพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่ใช้มันนะเพื่อลองทำ ดูว่าผมสามารถเล่นชนะได้ไหมก็พบว่าชนะได้ครับแต่ก็ อาศัยลูกฟลุกเหมือนกันว่าแบบเปิดมันพอดีพอดีนะครับผมก็ต้องวางแผนนิดนึงในการวางส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกมมันจะวางตำแหน่งให้เว้นไว้อยู่แล้วถ้าเราแบบ สอดประสานดีๆมันคือไม่ทับกันอยู่แล้วนะครับผมแต่จะได้ประโยชน์สูงสุดไหมอันนี้อยู่ที่ผู้เล่นแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วครับกับการเล่น solo mode นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายของคลิปกันนะครับผมว่าผมจะพูดเรื่องอะไรครับสุดท้ายนะครับผมก็จะคือนี่ครับนี่เรายังไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้เนาะการเหตุการณ์ครับผมการเหตุการณ์นี้ครับจะเล่นไม่ได้ solo mode แต่จะเป็นเล่นโหมดปกติที่เล่นกันนะครับก็จะมีการสุ่มมานะครับ 1-2 ใบจะเป็นตัวสกอร์พิเศษเพิ่มเติมในการเล่นนะครับผมเช่นอันนี้ครับ นะครับ3ชายเอ้ย3เกอร์นะครับผมเขาบอกว่าตัว3เกอร์เนี่ยเราจะบวก3คะแนนต่อกลุ่มที่มี3คนเท่านั้นนะครับผมมากัน3คนได้กัน3แต้มพิเศษเพิ่ม นะครับหรืออย่างนี้ วันปิดเทอมครับผมนี่ฮะ จะเห็นว่าเราจะได้4แต้มต่อเด็กที่มีคนดูแล3คนนะครับผม3กลุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเจ๋งหน่อยครับผม นะครับแต่ว่าคิดเป็นโซนนะจะเห็นว่าเป็นกรอบใหญ่จะคิดเป็นโซนนะครับโซนนี้ได้อีก4เท่ากับสูงสุดได้12แต้มถ้ามี3โซนนะครับถ้าเล่น4คนก็จะเหลือ2โซนอะไรเงี้ยครับอันนี้ นะครับ ทีมโดดเดี่ยวครับผม ถ้ามีเม็ดสีเหลืองนะครับ น้อยกว่า3คนนะครับสมาชิกที่มันสะสมกันนะครับจะได้5แต้มแต่ละสีเลยครับผมก็คือเล่นแบบไม่มีกลุ่มไหนกลุ่มใหญ่สักกลุ่มเนี่ยได้แค่นี้อย่างนี้เลยครับแต้มพิเศษนะครับผมแต่ก็ ไม่ดีแต่มันเอาไว้สำหรับเราเล่นสายเดียวสายนี้สุดทางเลยเขียวล้วนๆแล้วก็เอาเหลืองเดียวๆแบบ5แต้มพิเศษได้ก็จะคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับ นะก็เป็นเหตุการณ์นะครับก็มีอีกหลายใบนะครับอยู่ใน rulebook ก็จะอธิบายไว้หมดเลยว่า อีเวนต์มันคืออะไรบ้างนะครับผม นะครับก็จบไปแล้วครับกับภาพรวมของ Overbooked นั่งอยู่ฟินฟินเอ้าบินเฉยนะครับผมก็เป็นเกมที่เป็นแนว puzzle สนุกสนุกคิดไม่เยอะ นะครับแต่หัวร้อนนิดๆนะครับหัวอุ่นได้นะครับผมเพราะว่าการหมุนการ์ดเนี่ยมีผลเยอะมากในการเล่นแต่ละกับเพื่อนเนี่ยก็จะโดนแย่งการ์ดไปแบบถ้าสังเกตเพื่อนดีๆเพื่อนหยิบจะหยิบอันนี้เหรอจะเอา combo จะปิดแล้วก็ไปตัดเพื่อนเนี่ยก็จะ กรีดร้องกันได้นะครับผมแล้วก็ยิ่งเยอะยิ่งลบเยอะด้วยนะครับผมถ้าเล่นโซโล่มันไม่ได้มีผลลบไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะเล่นเกมอะไร คอยติดตามชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ
ลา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  ลา ลาลา